ดีครับ
นะครับเมื่อกี้นี้นะครับเราเปิดคลิปด้วยการนะครับลุ้น การ์ดนะครับกันไปแล้วนะครับแต่อันนี้เป็นพิเศษอีกแล้วนะครับก็คือเป็นของพี่เปิ้ลมือทองเลยนะครับเอาติดมือมาด้วยนะครับมาดูนะครับว่าคลิปนี้เนี่ยพี่เปิ้ลมือทองของเราจะได้ SSR หรือเปล่ามาลุ้นพร้อมกันเลยครับ
หนึ่งแพ็คแต่ว่ามันคละมานะเพราะว่า
หนึ่งแพ็คและคละมานะครับ
ใช่
มา
เซเว่นเขา unpack มาเรียบร้อย
นี่นะครับ
ใบแรกนะครับ
ใบแรก
แกะไม่ออกแล้วครับ
ต้องแกะแบบนี้โอ้โหถ้าแกะแบบนี้นะมีสิทธิ์อีกแล้ว มีสิทธิ์ได้อีกแล้วนะครับ
ฮึบ
โอ้ใบแรกก็มาเลยครับ มาเลย
เฮ้ยมาเลย
มาเลย
แต่น่าจะ R หรือเปล่า
ไม่แน่ครับอาจจะมีวิบับ2ครับอาจจะมีวิบับ2ใบ ถ้าอีกใบนึงก็คือ SSR แน่นอน
R ครับ
อันนี้เป็น R นะครับโอ้น่าจะสวยด้วยนะครับโอ้โหสวยด้วย
136
สวยด้วยครับใบนี้ ยังสวยเลยนะครับ อ่ะมาลุ้นวิบับใบต่อไปนะครับ
อันแรกก็ออกแล้วว่า
มาลุ้นวิบับนะครับ ถ้ามีอีกใบหนึ่งก็คือ SSR แน่นอนครับ
แต่อันนี้มันคละแพ็คมา
ไม่แน่ไม่แน่ โอ้ยิ่งคาแพ็คเนี่ยโอกาส
งั้นเราจะไปกัน
ได้เยอะน่าจะมีเลยเนี่ย
อย่างไวนะเพราะว่ามันได้วีวับมาแล้ว N ครับ
N ครับโอ้แต่ก็ใบสวยนะครับ โอเคเลยนะครับ
ซองที่3
มา มือทองไม่มือทองครับใบแรกก็วิบวับไปแล้วนะครับ
แต่วิบวับแบบพิมพ์ อยากให้วิบมากกว่านั้นไง N นะครับ
N ครับ โอเค
ต่อไป
มาครับโอ้โหเขียวมาเลยครับมา
สีเขียวเหนียวซับ
เขียวเหนียวซับมา
เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย
เดี๋ยว
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยปิวปิวปิว
อันนี้ถึงกับปิวอะ
ไม่ได้ไม่ได้
SSR ถึงกับปิว นี้ไม่อันนี้ N
ไม่ไม่ไม่แต่ใบนี้ ใบนี้คืออะไร
มันแลเวลแววนะแววว
เฮ้ยอ๋อ
ทอง TR
114ไม่ใช่114เฮ้ยใช่ โอ้โห
เฮ้ยสวยดี
101สวยเลยครับสวยเลย
สวยดี TR ใช่ไหมอย่างงี้
OTR ใช่โอ้โห2แล้ว
สองแล้วเอามาอีกสักใบดิ
โอ้ยอย่างนี้ เห็นไหมบอกแล้วว่าคละ พอคละปุ๊บมีโอกาสได้หลายใบ
ใช่ใช่ อีกสักใบดิ ถ้าอีกใบอย่างนี้
อันนี้ต้อง SSR แล้วใบนี้
แต่สัก เฮ้ย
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 เปิ้ล เฮ้ย S เฮ้ยเฮ้ย
48
ใช่ยังไม่ใช่แต่ใบด้านนี้ด้านนี้ด้านนี้ อย่าบอกเหลืองอลามนะ
ไม่ใช่
ยังไม่ใช่59นะครับ
อ๋อเห็นแวบๆเห็นผมสีทองทอง
อ๋อตกใจ
ครับได้มานี่ทำบุญ
เอาละเอาละละ
ต้องทำบุญเยอะกว่านี้อีกนะ
อืม
นี่เพิ่งไปทำบุญลงศพไร้ญาติมา
อืม ฮะ
มาอีกอะวิบวับคิดว่าใช่นะ
จริงดิ จริงเหรอ
คิดว่าใช่นะ
อ่ะใช่
คิดว่าใช่
เฮ้ยใช่ใช่
เปิดเลยไหม
เดี๋ยวลุ้น
หรือเอานี้ก่อน
ค่อยๆลุ้นไม่ได้ค่อยๆลุ้นก่อนลุ้นว่ามันใช่ ข้างล่าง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  อย่าเพิ่งข้างล่างข้างล่างข้างล่าง เฮ้ยโห
ใบทองครับ
เฮ้ยใบทอง
ใบทอง
อ่ะเอ้ยปิดก่อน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  เอาไว้ก่อนเอาไว้ก่อนไว้ก่อนเอาไว้ก่อนเอาไว้ก่อนไว้ก่อน
ไปก่อนนะ จะปิวไหม
ความไหมความไหม
นี่ นะ
อ่ะโอเค โอ้
สามใบนะแพ็คนี้
สามใบเลย โอ้โห
ได้อะไรไปบ้างนะเมื่อกี้
เมื่อกี้ R แล้วก็ TR 1
R1 TR1 แต่ชอบนะ TR ใบเมื่อกี้ชอบอยู่
สวยมากสวยมาก
N นะครับ N นะครับ
N นะครับ
คุรามาใบนี้ที่อยากได้ปะไม่หรือว่าไม่ใช่
ใช่ มีแล้วมีแล้วแล้วก็ใบนี้ โอ้มาสามเลยเหรอ
มาสามดิ
เฮ้ยใบนี้ต้อง SSR แล้ว
SSR จะเอาสี่ใบนะ
เอาเลย แกะยากเงี้ย เมื่อกี้บอกแล้วเขียวเหนียวซับ
สีเขียวเหนียวซับใบแรกเห็นละ N
โอ้โห ตองหนึ่งครับมา
N ทองหนึ่ง
อันนี้อันนี้อันนี้นี่
จบครับคุณละมา
โหใบเนี้ย ขนลุกเลยเนี่ยเฮ้ย
ขนลุกเยอะอ่ะ
จริง
แต่ไม่ใช่หรอกไม่ เป็นใบทองแหละ
ๆไม่แต่คือมันทองไง
แต่ใบทองใบทอง นี่ครับโฟกัสได้ไหม
โห ได้ มันยังไม่ชัด ลุ้นจากข้างล่างแล้วกัน
น่าจะเป็น TR
อ้าวโห TR สวยใบนี้สวยมากเลย
สวยอ่ะ
โฟคิงกำแพง สวยครับ สวยครับสวยมาก โอ้โหคนอะไรเนี่ยเท่าไหร่6 ซอง6 ห่อ
แปด
อ๋อ8เหรอ
แปด
8ได้3
แปดได้ตาม
โอ้โห8ได้3ทอง2
ทองสองใช่
R1 อ่ะลองเปิดดูดิเมื่อกี้มีอะไรบ้าง
นี่ครับ
โอ้โห นี่แหละข้อดีของการเก็บเศษนะครับ เก็บเศษ8ห่อ8ซองได้
จะเรียกเศษไหมอ่ะก็เหมามาทางเชลฟ์อ่ะ
3 แต่มันคนละล็อตไงใช่ไหม
ไม่ได้ดูเหมือนกัน
อ๋อไม่ดูถ้าอย่างเงี้ยต้องคนละล็อตแล้วแหละ ใช่โอ้โห สุดยอดมากๆครับ รอบนั้น SSR รอบนี้3ใบเลยครับวิบวับ โอ้โหสุดยอดมากๆทอง2ด้วยนะครับ
ทองสองอ่ะทองสอง ครับ
คนเราจะมือทองขนาดนี้ครับ อย่าลืมนะครับใครสนใจให้พี่เปิ้ลไปเปิดให้ <laughs> ติดต่อมาได้เลยนะครับมือทองจริงๆครับ โอ้โห อ่ะ
ออกค่าตั๋วให้ด้วยนะตั๋วเครื่องบินอ่ะ
ออกค่าตั๋วด้วยนะครับ
ต่างประเทศก็ไปนะ
นะครับ เดี๋ยวก่อนปิดคลิปนี้นะครับขอสอบถามพี่เปิ้ลหน่อยครับว่าคิดยังไงครับถึงเข้าสู่วงการนี้
เพราะว่า จากดูคลิปของเพื่อนนิวนี่แหละครับ
ครับ
ถูกแล้วก็ ดูไปแล้วว่าเฮ้ยเพื่อนเรามันทำอะไรฟะ
ก็เลยถูกตกเลยใช่ไหมครับ
ก็นั่งดูไปดูมาก็เลยลองซื้อมา แล้วดันดวงดีนิดนึงก็คือซื้อไปไม่กี่ซองเนอะประมาณ20กว่าซอง
ครับ
ไม่ถึงดิ หมดไป 300กว่าบาทอะ
ไม่ 300กว่าบาทนะครับ แต่ตอนนี้
15 ซอง20 ซองได้
ครับ
เออ ใช่ป่ะ นั่นแหละประมาณนั้นนะแล้วได้ SSR มาคราวนี้ งอมแงมครับ
ภายในระยะเวลาไม่ถึงเดือน
2 เดือน อันนั้นไม่ถึงเดือนประมาณ2
ไม่ถึงเดือน
วีค
สุดยอดมากๆเลยนะครับ
แต่ตอนนี้น่าจะอยู่ประมาณ2 เดือนแล้วป่ะ
2 เดือนเกือบ2 เดือนแล้วเนาะ นะครับโอเคอย่างนั้นก็วันนี้ก็ต้องขอตัวลาทุกท่านเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับกับพี่เปิ้ลมือทองนะครับ
ครับ
ขอตัวลาทุกท่านไปเพียงเท่านี้นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
ครับ